สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ รถไถฟอร์ดหกพันหกนะครับ ที สาม ครับตัวนี้ อ่าครับ ตัวนี้ครับ มารีวิวนะครับ สภาพเดิมๆครับ สีสันยังสดอยู่นะครับ ตัวนี้ อ่าเป็นหกพันหกนะครับ ตัวนี้ ที สาม นะครับ ที สาม ครับ เครื่องเกียร์ดีปกติครับ ตัวนี้ราคาตัวเปล่าอยู่สองแสนนะครับ มีเอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนครบครับ อ่าเป็นตัวเปล่านะครับ สีสดๆครับตัวนี้เอกสารครบ รถใช้งานปกติครับ ระบบดีปกติครับ ราคาถูกๆครับสองแสนต่อรองครับ เอกสารมีครบเล่มทะเบียนครบ พี ที โอ ปั่นได้ปกตินะครับ เครื่องแน่นๆครับ เครื่องแน่นๆนี่ครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ รถยังไม่ได้ล้างครับ สภาพเดิมๆครับ ใครที่หาอยู่นะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ รถอยู่ร้านภูมินทร์แท็กเตอร์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ แวะมาดูก่อนได้ครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีแน่นอนครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ